สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับเซียนซองค่ะ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยนะคะ เมื่อนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกหก นะคะ เมื่อนี้ก็มีเลขลาวนะคะ ทางช่องบุญนำโชคก็ได้ลงแนวทางไปแล้วหนึ่งสำนักนะคะก็คือของพ่อเซียนสุระนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ยังไม่เห็นของพ่อสุระก็ลองค้นหาในช่องบุญนำโชคได้เลยนะคะ ทางช่องได้ลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ เป็นเวลาเที่ยงกว่าๆแล้วคุณพ่อคุณแม่นะคะ กว่าจะลงคลิปกับประมาณบ่ายนะคะ ต้องขอกลับขอโทษขออภัยนะคะ วันนี้ยุ่งๆนะคะ ยุ่งตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ก็เลยเฮ็ดคลิปลงสานะคะ แต่คิดว่าน่าจะมีเวลาให้คุณพ่อคุณแม่ได้พิจารณานะคะ เลือก หยิบเลือกจับอยู่สำหรับเลขลาวมือนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปรวมนะคะสี่สำนักนะคะ ก็คือของเซียนสองห้องนะคะเซียนสิรินธรนะคะ น้องโอเล่เนาะแล้วก็เซียนโคราชนะคะ มีสี่สำนักนะคะในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวขอ เว้าถึงมือวันพุธที่ผ่านมาก่อนนะคะกับมีของเซียนสิรินธรนะคะ แล้วก็พ่อเซียนสองห้องเข้าอีกแล้วนะคะสำหรับเลขลาวงวดวันพุธที่ผ่านมานะคะสำหรับเซียนสิรินธรนะคะ เพิ่นกะ เข้าสามเก้าเก้าสามเนาะนะคะ เลขล่างสี่ตัวนะคะสำหรับพ่อเซียนสิรินธรนะคะนี่อันนี้หลักฐานเก่านะคะอย่าฝ่าแคปหน้าจอเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อ นี่แล้วก็ของเซียนสองห้องนะคะ ดวงพ่อเพิ่นกำลังมาอีหลีค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะสำหรับพ่อเซียนสองห้องนะคะ นี่ ปล่อยตัวใดมากกับแม่นเข่าแม่นเข่าโหลดนะ <laughs> เลขลาวนี้สามงวดติดแล้วนะคะ สัปดาห์นี้พ่อเมาเลยว่าสั่นอ่า กลับมาเบิ่งมือนี้กันดีกว่าเนาะว่า พ่อสิให้แนวทางตัวใดมานะคะสิส่งคืออีกคือเกาบอนะคะ สำหรับแนวทางแรกในคลิปนี้นะคะเส้นซองขอยาวกันเด้อเอาไปใส่เนาะบัดนี้ หาปากกากันเด้อคุณพ่อคุณแม่ เฮ็ดเฮียใส่แล้ว โอ้ย <laughs> เส้นซองกระไดเออปากกาลักหนี้ว่าสั่นคุณพ่อคุณแม่ ว่ามันว่างไว้ข้างๆนี่ล่ะ โอ้ลักยางหนีปากกานะคะว่าเป็นยังนะคะบ่มีปากกาก็บ่เป็นยังนะคะเซียนสองขอเริ่มกันที่เซียนสิรินธรเลยก็แล้วกันนะคะสำหรับแนวทางเลขลาวนะคะ คลิปนี้นะคะ แนวทางแรกในคลิปนี้นะคะ มือนี้พอเซียนสิรินธรนะคะให้ตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดคือสี่กับหกรองสองค่ะ วันนี้เด่นวิ่งรูดสี่กับหกรองสองนะคะ ให้เลขสี่ตัวขออภัยค่ะให้เลขสามตัวมาสี่หางค่ะ ก็มีศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ค่ะ นี่ก็คือเลขสามโตสี่หางมือนี้นะคะของพอเซียนสิรินธรนะคะ มาเบิ่งในส่วนเลขจับคู่เลขสองโตค่ะคุณพ่อคุณแม่ ชุดเด่นนะคะก็คือตัวที่เซียนสองวงกลมแดงๆไว้นะคะมีหกหางค่ะ ก็มีสี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หกค่ะ หกหางตามนี้เลยนะคะตัวจับคู่ตัวเน้นนะคะ ฝากกันมาอีกนะคะสามหางนะคะ กันไปที่สี่เจ็ด สี่แปดแล้วก็สี่เก้าค่ะ นี่เบื้องจากตัวเลขที่พ่อปล่อยมานะคะเกือบจะรูดสี่แสดงว่าวันนี้พ่อมั่นใจใน เลขสี่แห้งนะคะมือนี่นะคะสูตรที่พ่อคำนวณออกมาคิดว่าสี่น่าจะเด่นมากๆนะคะพ่อถึงจับสี่มาใส่เนาะ แล้วก็ข้างล่างนี้นะคะฝากรางวัลที่หนึ่งหน่อยนะคะซอยลุ่นแน่วสันฮานมาวสันพอว่ารางวัลที่หนึ่งก็คือหนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หก สี่นะคะสำหรับเลขหกตัวนะคะ ฝากเลขสี่ตัวด้วยสามหางค่ะวันนี้ก็มีสอง สาม ศูนย์ สอง สอง สี่ ศูนย์ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ค่ะ นี่ แคปหน้าจอนะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของพ่อเซียนสิรินธรนะคะนี่คือเลขลาวงวดประจำวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองห้าหกหกนะคะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะอ่ะ สำนักแรกผ่านไปค่ะมาต่อกันที่สำนักที่สองของคลิปนี้นะคะเลขลาวสามสิบเอ็ดมีนาคมสองห้าหกหก ต่อกันที่น้องโอเล่ค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะ มือนี้นะคะน้องโอเล่นะคะให้ตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดคือสามกับเก้าค่ะ เด่นเท่ากันเด่นซ้ำกันนะคะเด่นพอๆกันมาสั่นเพราะว่าเพิ่นบ่ได้วงกลมมาให้หนูนะคะ <laughs> ให้เลขสามตัวมาสี่หางนะคะวันนี้นะคะก็คือตัวที่เซียนสองขีดเส้นใต้สีแดงนะคะ ก็มีสี่ สาม ห้า สาม เก้า สี่ สาม เก้า ห้า สี่ เก้า แปดค่ะ นี่คือเลขสามตัวสี่หางมือนี่นะคะ มาเบิ่งในส่วนเลขจับคู่ค่ะเลขสองตัวเลขจับคู่นะคะก็คือเอาโตวิ่งโตรูดนะคะมาจับคู่นะคะ วันนี้ถ้าสามมาวาสั่นก็จะมีสาม สี่ สาม ห้า สาม แปด สาม ศูนย์ สาม หนึ่งค่ะ ส่วนถ้าเก้ามานะคะก็จะมี เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า แปดนั่นเองค่ะ นี่ นี่ก็คือแนวทางวันนี้นะคะของน้องโอเล่เลขลาวสามสิบเอ็ดมีนาคมสองห้าหกหก ใครเป็นแฟนคลับน้องโอเล่แคปหน้าจอนะคะ สำนักที่สองผ่านไปค่ะมาต่อกันที่สำนักที่สามของคลิปนี้เลยนะคะ ต่อกันที่เซียนสองห้องนะคะ ดวงกำลังมานะคะย้ำอีกก่อนนะ <laughs> ดวงพ่อกำลังมานะคะคุณพ่อคุณแม่กสิจดสถิติไว้แล้วนะคะ นี่ นี่คือแนวทางเลขลาวนะคะของเซียนสองห้องนะคะงวดประจำวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองห้าหกหก วันนี้เซียนสองห้องให้วิ่งไปที่สี่กับสองรองศูนย์ค่ะ เด่นมากคือสี่กับสองนะคะฝากรองมาก็คือศูนย์นะคะในส่วนตัววิ่งตัวรูดนะคะ ให้เลขสามตัวมาสี่หางค่ะวันนี้ ก็มีสอง สี่ หก ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ สี่ แปด สอง สี่ แปดค่ะเลขสามตัวสี่หางนะคะ มาเบิ่งในส่วนเลขจับคู่ค่ะเลขสองตัวเนาะ ชุดเน้นมีหกหางนะคะก็คือตัวที่เส้นซองวงกลมแดงๆไว้นะคะ มีสอง สี่ สอง หก สอง แปด สี่ หก สี่ แปด หก แปดค่ะ ส่วนชุดรองนะคะมีห้าหางนะคะก็คือศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปดนั่นเองค่ะ นี่ใครที่เป็นแฟนคลับของพ่อเซียนสองห้องแคปหน้าจอได้เลยนะคะ ตัวเลขเพิ่นงามนี่คุณพ่อคุณแม่มือนี่ถึกใจเซียนซองอีกแล้วนะ <laughs> แคปหน้าจอนะคะสำหรับพ่อเซียนสองห้องนะคะ ปิดท้ายนะคะสำนักที่สี่นะคะปิดท้ายกันที่เซียนโคราชนะคะ แนวทางเลขลาววันนี้นะคะ ในคลิปนี้เนาะเป็นเซียนที่สี่นะคะเซียนสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะก็คือของเซียนโคราช แนวทางเลขลาวสามสิบเอ็ดมีนาคมสองห้าหกหก วันนี้เซียนโคราชนะคะให้ตัววิ่งตัวรูดเน้นไปที่บนนะคะเด่นวิ่งรูดบนไปที่สี่กับห้าค่ะ เด่นมากคือสี่นะคะ ตัววิ่งตัวรูดเน้นไปบนนะคะส่วนตัวจับคู่ไปทั้งบนทั้งล่างนะคะคุณพ่อคุณแม่ขา นี่ เลขจับคู่ชุดเน้นนะคะมีหกหางนะคะก็มีสี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ด สี่หกค่ะ นี่คือตัวจับคู่ชุดเน้นนะคะ ชุดรองอีกสามหางค่ะรองไปที่เก้าหก ศูนย์หก เจ็ดหกค่ะ ฝากกันอีกหนึ่งหางนะคะกันไปที่เก้าสองนะคะ นี่ ส่วนข้างล่างนี่ก็คือ เลขสี่ตัวแล้วก็เลขสามตัวนะคะเลขสี่ตัววันนี้มีหนึ่งหางเนาะ ศูนย์หกสี่เก้านะคะถ้าแยกออกมาเป็นเลขสามตัวก็คือหกสี่เก้าแล้วก็หกศูนย์สี่นั่นเองค่ะ แคปหน้าจอนะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของเซียนโคราชนะคะ นะ ครบแล้วนะคะครบทั้งหาสำนักเอ้ยขออภัยค่ะครบทั้งสี่สำนักแล้วในคลิปนี้นะคะวันนี้ก็ขอแจ้งนะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของอาหลงเนาะ ติดต่ออาหลงไปแล้วนะคะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ตอบรับมาน่าจะอยู่งานนะคะวันนี้ไม่มี แนวทางของอาหลงนะคะก็ฝากแจ้ง เอฟ ซี ของอาหลงนำนะคะอ่ะ สำหรับเลขลาวมื้อนี้ทางช่องก็ได้ลงไปครบแล้วนะคะวันนี้มีห้าสำนักนะคะพอเซียนสุระเซียนโคราชเซียนสิรินธรเซียนสองห้องและก็น้องโอเล่นะคะก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะเบิ่งให้ครบทุกๆสำนักเนาะเอามาวิเคราะห์เอามาประกอบการตัดสินใจนะคะตัวใดส่งคือก็ค่อยหยิบค่อยจับนะคะถ้าบ่คือก็ผ่านไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเซียนสองก็ต้องขออวยพรให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะเฮงเฮงรวยรวยรับทรัพย์กันทุกคนเลขลาวมื้อนี้ให้หมานกันทุกคนนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะทุกๆท่านที่รับชมรับดูคลิปนี้จนจบคลิปคอยกดไลค์กดแชร์คอยเป็นกำลังใจให้ทางเซียนสองแล้วก็บุญนำโชคมาโดยตลอดนะคะและก็ที่สำคัญนะคะเบิ่งโฆษณานำนะ <laughs> ถ้าคุณพ่อคุณแม่ว่าเบิ่งโฆษณานะคะทางช่อง จะบ่มีค่าน้ำมันไปหาแนวทางเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อฝากไว้นำนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้เซียนสองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ